วันนี้อ้อยมี 2 สินเชื่อ เป็นสินเชื่อธนาคารกรุงเทพ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน สินเชื่อวันนี้ที่อ้อยจะมาพูดนะคะ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลจากธนาคารกรุงเทพ กู้ง่าย ผ่อนนานไม่ต้องค้ำ รับเงินง่ายๆทันที เดี๋ยวเราไปดูกันที่สินเชื่อแรกกันเลย สินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจ เป็นสินเชื่อวงเงินพร้อมใช้ สำรองไว้ยามจำเป็น สินเชื่อส่วนบุคคล บัวหลวงอุ่นใจสำหรับพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพ และทำงานกับกิจการนายจ้างที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมโครงการ สามารถสอบถามรายละเอียดกิจการนายจ้างที่เข้าร่วมโครงการได้ที่สาขา หรือจะโทร 1333 เรามาดูจุดเด่นที่สินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจกันดีกว่านะคะ วงเงินพร้อมใช้ ให้วงเงินสูงสุด 3 เท่าของรายได้ ให้วงเงินสูง 15,000 บาทถึง 1 ล้านบาท อนุมัติเบิกใช้ทันใจ ด้วยบัตร Be First Smart วิธีการจ่ายชำระเป็นรายเดือน 5% ของภาระหนี้คงค้าง ไม่เบิกใช้ ไม่เสียดอกเบี้ย สะดวกสบาย สมัครง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน สมัครครั้งเดียว มีวงเงินเบิกใช้ตลอด เพื่อเพิ่มสภาพคล่องได้อย่างง่ายดาย เรามาดูรายละเอียดสินเชื่อกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของดอกเบี้ย ถ้าสมมุติว่ากู้ 50,000 บาท เสียอัตราดอกเบี้ย 24% กู้ 51,000 บาทถึง 200,000 เสียดอกเบี้ย 22% กู้ 200,000 บาทขึ้นไปไม่เกิน 1 ล้าน เสียดอกเบี้ย 18% ยิ่งกู้เยอะยิ่งดอกเบี้ยถูก วิธีการชำระเงินธนาคารจะหักจากบัญชีอัตโนมัติ จากบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ หรือบัญชีเงินเดือนที่มีกับธนาคารกรุงเทพ หรือเพื่อนๆจะชำระเพิ่มเติมด้วยเงินสด หรือเป็นเช็คณเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศ ชำระผ่านเครื่อง ATM บัวหลวง เรามาดูกันด้านคุณสมบัติกันบ้าง 1. บุคคลสัญชาติไทย อายุ 20-59 ปี เป็นพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพ 3. มีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป 4. มีประสบการณ์ทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี สงสัยสามารถสอบถามได้ทุกสาขาหรือโทร 1333 เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นกู้ 1. บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน 2. สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัท ย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือนนับจากปัจจุบัน 3. บัญชีธนาคารที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือนต่อกัน นับจากปัจจุบัน และ 4. หน้าบัตร Be First ของผู้ขอสินเชื่อที่ใช้กับบัญชีสินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจ ด้านค่าธรรมเนียม ฟรีค่าธรรมเนียมดำเนินรายการและรายปี ยกเว้นค่าภาษีอากรสแตมป์ค่าธรรมเนียมขอใบแจ้งยอดสินเชื่อย้อนหลังเกิน 3 เดือน เสีย 200 บาทต่อฉบับ ฟรีค่าธรรมเนียมการถอนเงินสดจากสินเชื่อบัวหลวงอุ่นใจ ผ่านเครื่อง ATM สินเชื่อตัวที่ 2 สินเชื่อบัวหลวงสุขใจ เป็นสินเชื่อที่เติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์ สินเชื่อส่วนบุคคล จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้นะคะ 2. ผ่อนสบายแบบลดต้นลดดอก สูงสุด 60 เดือน สามารถเลือกระยะเวลาผ่อนชำระได้เอง และชำระคืนด้วยยอดเงินเท่าๆกันทุกเดือน 3. สะดวกสบาย สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก คล่องตัวยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน เรามาดูในส่วนของค่าธรรมเนียม ฟรีค่าธรรมเนียมดำเนินการ ค่าอากรสแตมป์ 0.05% ของวงเงินกู้ ค่าธรรมเนียมการชำระเงินคืนก่อนกำหนด ปีแรก 2% ของเงินต้นคงเหลือ และค่าธรรมเนียมการขอใบแจ้งยอดสินเชื่อย้อนหลังเกิน 3 เดือน 200 บาทต่อฉบับ เอกสารที่ต้องใช้บัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน 2. สลิปเงินเดือน และหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัทย้อนหลังไม่เกิน 2 เดือนนับจากปัจจุบัน 3. บัญชีธนาคารที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือน ต่อเนื่องกัน นับจากปัจจุบัน และ 4. สมุดธนาคารหน้าแรกที่เงินเดือนเข้า เพื่อโอนเงินสินเชื่อบัวหลวงสุขใจเข้าบัญชี ช่องทางการชำระเงิน ธนาคารจะหักจากบัญชีอัตโนมัติ จากเงินฝากสะสมทรัพย์ หรือชำระเพิ่มเติมด้วยเงินสดเป็นเช็คที่เคาน์เตอร์ มาดูทางด้านอัตราดอกเบี้ยกันบ้าง วงเงิน 300,000 ดอกเบี้ย 23% 300,000 ถึง 100,000 บาท ดอกเบี้ย 21% 100,000 บาทถึง 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 20% 200,000 ถึง 300,000 อัตราดอกเบี้ย 18% 300,000 บาทขึ้นไปไม่เกิน 1 ล้าน อัตราดอกเบี้ย 16% เพื่อนๆที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุระหว่าง 20-59 ปี เป็นพนักงานประจำที่มีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพ และทำงานกับกิจการนายจ้างที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการ มีรายได้ประจำตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป และมีประสบการณ์ทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี ถ้าสงสัยสามารถสอบถามได้ทุกสาขาของกรุงเทพหรือโทร 1333 เพื่อนๆคนไหนที่เคยสมัครผ่านแล้วทั้ง2สินเชื่อ สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนอื่นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ